สวัสดีครับจากช่อง Minimal Channel นะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวอุปกรณ์เสริมนะครับเป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่อากาศค่อนข้างร้อนมากๆนะครับวันที่ผมทำคลิปนะครับจะเป็นเดือนเมษายนนะครับของประเทศไทยนะซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยในช่วงเดือนเมษายนนะครับมันจะเป็นช่วงที่มีอากาศร้อนมากๆนะครับวันนี้นะครับผมอยากจะมาทำคลิปว่าพัดลมตัวไหนที่เป็นพัดลมที่น่าใช้สำหรับในช่วงที่อากาศร้อนแบบนี้นะครับผมมีพัดลมทั้งหมด 3 ตัวนะครับที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะโดยตัวแรกนะครับจะเป็นตัวถ้าผมอ่านชื่อผิดต้องขออภัยนะจะเป็นตัว kica Jetfan เวอร์ชัน2นะครับต่อมานะครับจะเป็นอีกตัวหนึ่งจะเป็น jisulife นะครับที่เป็นตัว Fan Ultra 1นะครับและต่อมานะครับจะเป็นตัว jisulife ตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัว Fan Pro 1S นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าทั้ง 3 ตัวเนี่ยมีความแรงลมเป็นยังไงนะโดยประเด็นสำคัญนะครับผมจะมาทำประมาณ 3 อย่างนะเดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับแล้วประเด็นที่2นะความแรงของลมเนี่ยแรงประมาณไหนแล้วมีความดังมากแค่ไหนนะครับเพราะว่าในส่วนของการใช้งานเนี่ยความดังของตัวพัดลมเนี่ยเป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เราเนี่ยเลือกพัดลมตัวนั้นมาใช้งานหรือไม่นะครับเพราะว่าถ้ามันดังมากๆเนี่ยมันจะรบกวนเสียงรอบข้างนะครับเวลาที่เราใช้งานแล้วต่อมานะครับจะเป็นอันดับ 2 ก็คือ feeling ในความรู้สึกการใช้งานเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเวลาที่เราใช้งานนะแล้วต่อมานะครับก็จะเป็นอันดับ3นะจะเป็นในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับว่าแบตเตอรี่ของตัวไหนอยู่ได้แบบไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันท้ายคลิปว่าเป็นยังไงนะ
แล้วก็ต้องขอฝากผู้สนับสนุนช่องกันด้วยนะครับเป็นร้าน snpmarket นะครับใครที่กำลังหาซื้อกล้องเลนส์มือ2นะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้ากล้องนะครับหรือว่าเลนส์มือ2นะครับสามารถเข้าไปเลือกชมกันได้ที่ร้าน snpmarket นะครับหรือใครมีกล้องที่ไม่ได้ใช้นะครับอยากจะขายนะครับสามารถติดต่อทางร้าน snpmarket เข้าไปได้นะครับร้าน snpmarket เนี่ยรับซื้อกล้องเลนส์มือ 1 มือ2นะครับแล้วก็จำหน่ายกล้องเลนส์มือ2นะครับใครที่กำลังหานะครับสามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่ร้าน snpmarket ครับแล้วก็อีกหนึ่งร้านนะครับจะเป็นร้าน One Shot Camera นะครับเป็นร้านที่จำหน่ายอุปกรณ์เสริมนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกกันรอยของกล้องนะครับตัวอะแดปเตอร์ต่างๆหรือว่าตัวไฟต่างๆหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว Memory Card นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปเลือกชมกันได้ที่ร้าน One Shot Camera นะครับจะเป็นร้านที่จำหน่ายตัวอุปกรณ์เสริมของตัวกล้องและเลนส์นะครับใครกำลังหาอะไรลองเข้าไปดูได้ที่ร้าน One Shot Camera ด้วยครับ
เดี๋ยวเริ่มแรกสุดเราไปดูกันก่อนว่าพัดลมตัวแรกนะครับตัว kica Jetfan เนี่ยเวอร์ชัน2นะครับให้อะไรมาในกล่องบ้างโดยเริ่มแรกสุดนะครับตัวพัดลมตัวนี้นะที่เป็นตัว kica Jetfan นะครับเวลาที่เราเปิดกล่องมานะครับสิ่งที่เราจะเจอเนี่ยเราก็จะเจอในลักษณะประมาณนี้นะเปิดขึ้นมาเจอคู่มือนะครับแล้วจะเจอตัวพัดลมนะตัวพัดลมเนี่ยผมถอดไว้นะครับตัวพัดลมที่อยู่ในมือนะครับจะเป็นตัวของแบรนด์ตัวนี้นะครับแบรนด์ kica Jetfan นะจะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับตัวพัดลมของเขานะครับตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน2นะครับที่เขาว่ามีแรงลมที่สูงนะครับแล้วก็มีเสียงที่เบาลงจากเวอร์ชัน1นะแต่ผมไม่เคยใช้เวอร์ชัน1นะครับไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงในลักษณะของตัวพัดลมเนี่ยมันก็จะเป็นตัวเล็กๆนะไม่ใหญ่มากแค่นี้เองลักษณะของตัวพัดลมตัวนี้นะเดี๋ยวเรามาดูสเปคเบื้องต้นก่อนละกันพัดลมตัวนี้เขาแจ้งไว้นะครับว่าเป็น low noise ก็คือเสียงที่มันแบบดีขึ้นนะแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยใช้ได้นานมากขึ้นนะครับสิ่งที่แถมมาเขาจะมีตัวเป่าฝุ่นมาให้2ตัวนะอยู่ในกล่องตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูอื่นๆก็ไม่มีอะไรแล้วนะเดี๋ยวผมดูด้านหลังกล่องหน่อยด้านหลังกล่องของเขานะครับเขาจะบอกตัวแบตเตอรี่ไว้ตรงนี้นะแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 1,100 มิลลิแอมนะครับสำหรับตัวความจุของแบตเตอรี่นะ โดยที่ตัวนี้นะครับสเปคของเขาเนี่ยจะเคลมไว้ว่าแบตเตอรี่อยู่ได้ประมาณ 3.5 ชั่วโมงนะครับสำหรับแบตตัวนี้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเรายังไม่รู้นะว่าไอ้ 3.5 ชั่วโมงของเขาเนี่ยมันเป็นที่เลเวลพัดลมที่เลเวลไหนนะ เพราะว่าในการที่เราใช้เลเวลพัดลมแตกต่างกันออกไปครับไม่ว่าจะเป็นเลเวลต่ำเลเวลสูงสุดเนี่ยตัวค่าของแบตเตอรี่นะครับมันจะกินพลังงานไม่เท่ากัน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเดี๋ยวเรามาลอง test กันด้วยว่าถ้าเราเปิดพัดลมสูงสุดเนี่ยตัวเนี้ยมันอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ก็ต่อมานะครับอุปกรณ์ที่เขาให้มาในกล่องนะครับจะเป็นตัวนี้เลย ก็มีตัวนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ในกล่องนะนี่ผมไม่แน่ใจว่าเอาไว้ทำอะไรนะครับต่อมาก็จะเป็นตัวเป่าลมนะตัวนี้เป็นแบบหัวแหลมๆนะครับเอาไว้เป่าลมได้ ในลักษณะหัวต่างๆ แบบนี้นะครับสามารถที่จะเอาไปสูบในส่วนของที่เป็นพวกโฟมยางได้นะครับ ในหัวแบบนี้นะ ถ้าเอาไปใช้สูบลมอ่ะก็สามารถทำได้นะครับ เป่าลมเข้ากับตัวยางได้ แล้วก็จะมีสายชาร์จ USB นะครับ Type C มาให้นะในกล่อง ในส่วนของอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีเท่านี้สำหรับตัว kica Jetfan นะ เดี๋ยวผมขอเก็บก่อนนะครับ โอเค อันนี้ตัวพัดลมนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในมือนะ ตัวเล็กนิดเดียว เดี๋ยวเราจะมา unbox ตัวต่อไปนะครับว่าเป็นยังไง ตัวต่อมานะครับในที่นี้จะเป็นตัว Handheld Fan Ultra 1 นะ ตัวเนี้ยเป็นตัวท็อปเฉกเช่นเดียวกับตัว KiCA ตัวนี้นะ เป็นตัวที่มีสเปคที่คล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องมีอะไรนะ เวลาที่เราเปิดกล่องมานะครับ ตัวกล่องเขาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูสเปคก่อน คือในกล่องเขาเขาบอกไว้นะครับว่าเขาจะมีตัวพัดลมมาให้นะครับ แล้วก็ตัวสายคล้องข้อมือนะครับ ตัวปัดฝุ่น ตัวสาย USB นะครับ แล้วก็ตัวถุงผ้าแท่นนะครับ แล้วก็ตัวเป่าฝุ่น 2 ตัวนะครับ แบบหัวต่างๆ ในกล่องจะให้มาประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากล่องกันแล้วกันว่าหน้าตากล่องเขาเนี่ยเป็นยังไง อันนี้ผมแกะไปแล้วนะครับ แต่อยากจะแกะซ้ำให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า เวลาที่เราเปิดกล่องมาสำหรับตัวเนี้ยมันเป็นยังไงนะ เวลาที่เราเปิดกล่องมานะครับ กล่องเขาจะเป็นลักษณะประมาณนี้หรูหรามาก พอเปิดขึ้นมานะครับ สิ่งที่เราจะเจอนะจะเป็นตัวกล่อง accessory นะเนี่ย ตัวเนี้ยเขาจะเป็นตัวในส่วนของพวกที่เป็นที่เป่าลมนะครับ เป่าฝุ่นหัวต่างๆนะครับ จะอยู่ในนี้นะ แล้วในกล่องนี้นะครับ สิ่งที่จะเจอเนี่ยก็จะเจอพวกสายชาร์จนะ แล้วก็ตัวแปรงเดี๋ยวเราเก็บไว้นะครับ ผมไม่ได้ใช้ตัวนี้ขอเก็บไว้ก่อน ในตรงนี้นะครับเขาจะมีแท่นวางมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นแค่แท่นวางนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวหน้าตาของตัวแท่นวางนะ เนี่ยอันนี้คือแท่นวางนะครับ สามารถเอาไปติดกับพวกขาตั้งได้นะครับ รูที่เขาให้มาตรงนี้ เวลาที่เราใช้งานนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวพัดลมนะครับ เวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราเพียงแค่เอาไปเสียบตรงนี้นะครับ เราก็ใช้งานได้เลยสำหรับตัวแท่นวางนะ โอเค เดี๋ยวต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไป unbox อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้หมดแล้ว เดี๋ยวผมขอแยกไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Ultra One นะ อันนี้จะเป็น unbox ให้ดูนะครับ หลักๆเลยสำหรับตัวพัดลมทั้ง 3 รุ่นนะ ที่เรามาเปรียบเทียบกัน และรุ่นถัดมานะครับที่ผมจะมา unbox ให้ดูในกล่องนะว่าเป็นตัวนี้นะ ในกล่องของตัวนี้จะเป็นตัวพัดลม Pro 1S นะครับ เป็นตัวพัดลมตัวนี้นะครับ ก็ในกล่องเขาก็ไม่มีอะไรมาก ตัวนี้เป็นตัวที่รองลงมาจากตัว Ultra One นะ จะมีตัวพัดลมตัวสายคล้องข้อมือ แล้วก็ตัวสายชาร์จนะครับ มีให้เท่านี้ในกล่อง เวลาที่เราเปิดกล่องมานะ ตัวนี้อาจจะค่อนข้างที่จะเรียบง่ายนะครับ เปิดขึ้นมาเป็นลักษณะประมาณนี้ กล่องจะคล้ายๆกับตัว Ultra One นะครับแต่เป็นกล่องเล็กกว่าเปิดขึ้นมาก็จะเจอพวกกระเป๋าผ้านะครับแล้วก็สายชาร์จนะครับแล้วก็ตัวสายคล้องข้อมือนะตัวนี้มีแค่นี้เองส่วนตัวพัดลมนะครับหน้าตาเป็นประมาณนี้ อันนี้คือตัวพัดลมนะครับของตัว Pro 1S นะครับเดี๋ยวเราเก็บกล่องไปก่อนเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทั้ง3ตัวเนี่ยเป็นยังไงนะเปรียบเทียบกันนะครับและที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับจะเป็นพัดลมทั้ง3ตัวนะที่มีความนิยมในท้องตลาดในปัจจุบันนะครับซึ่งในช่วงที่อากาศร้อนๆแบบนี้เราอยากได้พัดลมตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมาใช้งานนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบาย feeling ของการใช้งานพัดลมทั้ง3ตัวให้เพื่อนๆฟังนะครับว่า feeling ในการใช้งานของพัดลม3ตัวเนี่ยมันให้ความรู้สึกเป็นยังไงนะครับโดยที่ผมจะบอกในเชิงของการใช้งานเองนะเพราะว่ามันต้องใช้ความรู้สึกส่วนตัวประมาณนึงในการที่จะบอกว่าตัวเนี้ยน่าใช้ไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับในการใช้งานแล้วเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะว่าพัดลม3ตัวเนี่ยตัวไหนมีเสียงที่ดังกว่ากันนะเพราะว่าส่วนหนึ่งที่ผมบอกไปข้างต้นความดังของเสียงอ่ะมันมีผลต่อการใช้งานในเวลาที่เราออกที่สาธารณะนะครับเพราะว่าเสียงมันอาจจะรบกวนคนอื่นได้ยังไงแล้วเราก็ต้องเคารพสิทธิ์ของเพื่อนรอบข้างด้วยนะครับว่าต้องไม่ไปรบกวนกันแล้วในส่วนต่อมานะก็จะเป็นเรื่องของตัวแบตเตอรี่ว่าใครอยู่ได้นานกว่ากันนะครับจากการ test จริงนะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับเดี๋ยวเริ่มแรกสุดนะผมจะพูดถึงตัว KiCA ก่อนนะครับซึ่งเวลา KiCA เวลาใช้งานเนี่ยเราเปิดตรงนี้นะครับเวลาใช้งานซึ่งพอเปิดปุ๊บมันจะเริ่มทำงานเลยนะครับอันนี้คือเลเวล1นะเราจะไม่รู้ว่าตัวพัดลมเนี่ยมีแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่หรือว่าใกล้จะหมดแล้วหรือว่ายังไงนะโดยที่พัดลมเนี่ยเวลาที่เราเปิดขึ้นมานะครับแล้วเราเปิดเร่งสุดเนี่ย อันนี้คือการเร่งสุดนะ เนี่ยคือพอเราเร่งสุดไปแล้วนะครับมันจะเป็นการสไลด์อันนี้ขึ้นนะครับก็จะเป็นการดันพัดลมไปยันสุดนะโดยที่ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดกับปุ่มปิดนะครับเวลาที่เราชาร์จนะตัวนี้ชาร์จที่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนหนึ่งของตัว KiCA นะฟังก์ชันลูกเล่นต่างๆนะครับก็ประมาณนี้มีแค่นี้เองโดยฝั่งนี้จะเป็นฝั่งดูดลมนะฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเป่าลมนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมให้ดูต่อนะตัว jisulife ที่เป็นตัว Ultra One นะตัว Ultra One เนี่ยเขาจะมีตัวลูกกลิ้งตรงนี้นะครับไว้ปรับสเกลของความแรงของลมนะ ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดนะครับ ด้านหลังมีอีกหนึ่งปุ่มเป็นปุ่มไฟนะเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ เวลาที่เราเปิดเรากดค้างไว้นะครับพอกดค้างปุ๊บมันจะเริ่มสตาร์ทที่เลเวล1นะครับ 1% 1% นะครับตัวพัดลมเนี่ยด้านหลังเขาน่าจะเป็นตัวไฟกด1ทีไฟจะขึ้นอย่างนี้นะครับ มันจะขึ้นค้างกดอีก1ทีไฟมันจะ สว่างขึ้นนะกดอีก1ทีมันจะเป็นไฟกระพริบนะครับ แล้วกดอีก1ทีมันจะเป็นการปิดไฟนะต่อมาเวลาที่เราจะเร่งลมนะครับเราเร่งขึ้นอย่างนี้ เนี่ย อันนี้คือ 100% นะครับ แล้วก็ปิดนะ เดี๋ยวผมปิดก่อน โอเค อีกนิดนึงนะครับตัว Ultra One ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะ ตรงเนี้ยเขาจะมีที่ห้อยสายมาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายคล้องข้อมือสายคล้องคอ เราสามารถเอามาห้อยตรงนี้ได้ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากกว่าตัว KiCA นะ ตัว KiCA เนี่ย เขาไม่มีอะไรมาให้เลยนะครับ ไม่สามารถที่จะคล้องได้นะ ต้องเก็บใส่กระเป๋าอย่างเดียว ผมพยายามหา accessory เสริมมาใช้กับตัวนี้แล้ว ไม่สามารถที่จะหามาได้เลย เพราะว่ามันไม่ได้มีตัวอะไรที่เอาไว้คล้องคอได้นะ ตัวนี้มีมาให้นะครับ สามารถที่จะคล้องคอ คล้องแขน คล้องข้อมือได้นะ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นฝั่งดูดลมนะ ตัวนี้เป็นฝั่งเป่าลมออกนะครับ เป็นตะแกรงก็วัสดุค่อนข้างพรีเมียมนะ ทั้งคู่นะ KiCA ก็วัสดุพรีเมียมนะครับ ต่อมาเป็นอีกตัวหนึ่งของแบรนด์ jisulife ตัวเนี้ยก็ยอดนิยมมากๆอีกตัวหนึ่งนะ เป็นตัว Pro 1S นะครับ Pro 1S มันยอดนิยมยังไง คือด้านหลังเขาเนี่ยเป็นสายชาร์จแบบ USB Type C นะ มีปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ห้อยคอได้นะครับ และที่สำคัญก็คือตัวของเขาเนี่ยปรับความแรงตรงนี้ได้เหมือนกับตัว Ultra One นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเพื่อนๆจะเห็นไหมว่าพัดลมของตัว Ultra One กับพัดลมของตัว Pro 1S เนี่ย Pro 1S ที่อยู่ในมือผมซ้ายมือตรงเนี้ยมันหน้ากว้างกว่านะครับ เวลาที่ลมมันออกมาเนี่ยมันจะรู้สึกสบายกว่า เพราะว่าเวลาที่เราใช้งานนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนแล้วกัน คือเราดันสวิตช์ตรงนี้ขึ้นนะครับ แล้วเราก็กดด้านหน้า1ที ตอนนี้มันเปิดแล้วนะ เพื่อนๆจะเห็นเลยไหมว่าเนี่ยที่เลเวล1นะครับ มันเสียงมันเบามากๆ พอเลเวล100นะ เนี่ยเสียงมันดังขึ้นก็จริง แต่เสียงมันไม่ได้ดังแบบเหมือนพวกตัว KiCA กับตัว Ultra One นะ เสียงมันเบากว่า ถ้าเราออกไปใช้งานข้างนอกเสียงมันจะแทบแบบไม่ค่อยได้ยินมากนะครับ เวลาที่เราไปใช้งาน แล้วโดยที่ลมมันเป็นแบบนี้นะครับ คือลมมันค่อนข้างที่จะเย็นมากๆสำหรับตัวนี้นะ เพราะว่าหนึ่งคือตัวใบพัดของเขาเนี่ยมีขนาดใหญ่ เวลาที่ใบพัดมีขนาดใหญ่เนี่ยมันสามารถหอบลมแล้วก็พัดไปปะทะกับตัววัตถุได้ค่อนข้างดีนะ เวลาที่เราแบบต้องการลมเย็นๆนะ ตัวเนี้ยค่อนข้างเหมาะสำหรับคนที่อยากเอาไปเป่าหน้าเป่าตัวแบบต้องการความเย็นเข้าตัวนะ ผมว่าตัวเนี้ยใช้งานค่อนข้างดีเลย แล้วในส่วนถัดมานะครับ สิ่งที่ผมอยากบอกเพื่อนๆเพิ่มเติมนะ คือในส่วนของตัวความดังของตัวเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะ ทั้ง 3 ตัวไล่ไปตั้งแต่ตัวแรกนะว่าความดังเป็นยังไง ที่เราเปิดเลเวลสูงสุดนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ในมือถือนะเป็นตัววัดเสียงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะไล่ไปตั้งแต่ตัว KiCA ก่อนนะครับ ตัว KiCA เนี่ยเวลาที่เราเปิดขึ้นมานะเดี๋ยวผมจะเปิดแบบนี้เลย ตัวไมค์ของเขาจะอยู่ด้านล่างนะ เวลาที่เราวัดเนี่ยเราจะมาดูกันว่าเสียงเขาดังแค่ไหน โดยเสียงเวลาที่ผมไม่พูดนะครับ เสียงมันจะอยู่ที่ประมาณ 40 กว่านะ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกันนะครับว่าเป็นยังไงเสียง อันนี้ที่เลเวล1นะครับ เสียงจะอยู่ประมาณ 69 นะ ที่เลเวล1นะครับ ต่อมานะ เดี๋ยวเราจะดันไปที่เลเวล3เลยนะครับ ก็คือเลเวลแบบ max สุดเลยนะ เพื่อนๆจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าตัว KiCA เนี่ยที่ level max สุดนะ ความดังมันจะอยู่ที่ประมาณ 100 นะครับของตัวนี้นะ ต่อมานะเดี๋ยวเราจะไป test ที่ตัว Ultra One นะ ตัว Ultra One เนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่เลเวล1ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง แล้วก็ไล่ไปจนถึงเลเวลสุดท้ายนะ ตัว Ultra One นะครับ เสียงจะอยู่ประมาณ 77 นะครับ เดี๋ยวผมไล่ไปที่ max สุดนะ อันนี้คือที่ 100% นะครับ ความดังของเสียงจะอยู่ที่ประมาณ 91 นะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าตัว KiCA เนี่ยมันจะมีเสียงที่ 100% เนี่ยดังกว่าตัวของ Ultra One นะ แต่เริ่มต้นของเสียงนะครับที่เลเวล1เนี่ยมีความเบากว่านะ เดี๋ยวเราไปดูตัวสุดท้ายนะครับ ตัว Pro 1S นะ เริ่มแรกสุดเลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าตัว Pro 1S เนี่ย เสียงอยู่แค่ 68 69 นะครับ อันนี้ที่เลเวล1นะ เดี๋ยวผมปรับไปที่100นะ อันนี้นะครับจะเป็นในเสียงของที่เลเวล100นะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณ 90-91 นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีตัว Ultra One ตัว Ultra One นะครับ ที่เสียงจะอยู่ประมาณ 91-92 นะ ตัว Ultra One เพื่อนๆจะเห็นไปแล้วใช่ไหมครับว่าตัวเสียงเนี่ยมันมีผลต่อการใช้งานเบื้องต้นนะเพราะว่าเวลาที่เราเอาไปใช้งานข้างนอกเนี่ยเสียงที่มันดังมันทำให้เราแบบรู้สึกได้ว่ามันเป็นการรบกวนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะทั้ง3ตัวเนี่ยเสียงมันก็แบบไม่ได้ดังมากแบบที่ขนาด รบกวนคนภายนอกมากๆนะครับแต่มันก็จะมีเสียงประมาณนึงอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะโดยที่ตัว KiCA ตัวเนี้ยที่อยู่ในมือผมตัวนี้ครับเสียงมันจะออกไปทางโทนแหลมๆหน่อยเวลาที่เราเปิดเต็ม max 100นะแต่ถ้าเป็นตัว Ultra One นะตัวนี้นะตัว Ultra One ตัวเนี้ยเสียงมันจะออกไปโทนแบบทุ้มๆหน่อยนะครับแต่มันก็จะมีเสียงแหลมๆอยู่เพราะว่ามันเป็นความแรงแบบระดับแบบความแรงแบบสูงมากๆนะครับก็เลยทำให้เสียงค่อนข้างที่จะดังนะครับแต่ถ้าจะเป็นตัว jisulife ตัวเนี้ยที่เป็นตัว Pro 1S นะครับตัวเนี้ยเสียงมันจะออกแบบเบาๆนะโดยที่เลเวล1ถึง100เนี่ยเลเวล1เนี่ยเสียงเบามากๆโดยที่เลเวล100นะครับเสียงนะครับมันจะใกล้เคียงกับตัว Ultra One นะแต่แรงลมของเขาเนี่ยมันจะแรงแบบกว้างๆนะครับไม่ได้แรงมากเท่ากับตัว Ultra One แล้วก็เสียงของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้แหลมแบบตัว Ultra One นะเสียงมันจะแบบกึ่งแบบทุ้มๆกว่าค่อนข้างเยอะเวลาที่เราออกไปข้างนอกเนี่ยที่เราปรับเลเวล100ของตัว Pro 1S เนี่ยผมว่าทำค่อนข้างได้ดีแล้วก็เป็นพัดลมที่เหมาะและน่าใช้สำหรับคนที่ต้องการแบบเอาไปเป่าเพื่อคลายร้อนนะครับเพราะว่ามันแบบเป็นอะไรที่พัดลมที่ค่อนข้างแรงแรงกว่าแบรนด์แบบทั่วๆไปในท้องตลาดที่ราคาแบบถูกๆนะครับคือข้อเสียอย่างหนึ่งในแบรนด์ที่แบบไม่ได้คุณภาพนะมันจะมีเรื่องการเสื่อมสภาพของแบตที่ไปค่อนข้างไวก็คือเสียหายไวนั่นเองและแรงลมเนี่ยก็แรงไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับยังไงแล้วเพื่อนๆลองดูนะ3ตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ดีเดี๋ยวเพื่อนๆตัดสินใจกันเองนะว่าตัวไหนน่าใช้เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมา test ตัวแบตเตอรี่ให้ดูกันนะว่าแบตเตอรี่ของแต่ละตัวเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมา test แบตเตอรี่ทั้ง3ตัวกันนะครับว่าแบตเตอรี่ทั้ง3ตัวเนี่ยเป็นยังไงโดยที่ตัวแรก KiCA เนี่ยมันมีแบตอยู่ที่ 1,100 มิลลิแอมนะตามสเปคในเว็บแล้วก็ตามข้างกล่องเลยนะครับแล้วต่อมาตัว jisulife เนี่ยเป็นตัวที่มีสเปคแบตอยู่ที่ 9,000 มิลลิแอมนะตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Pro 1S นะมีแบตอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมนะครับเดี๋ยวเราไป test กัน หลังจากที่เพื่อนๆได้ดู test เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตัว KICA เนี่ยภายใน 5-6 นาทีนะมันดับไปก่อน ผมลองดูนะ คือแบตเตอรี่พอมันเริ่มอ่อนเนี่ยมันจะดับนะครับ แต่เราก็ยังสามารถที่จะเปิดต่อแล้วก็ใช้งานต่อได้นะ แต่เปิดได้อีกแป๊บเดียวก็ดับนะครับที่เลเวล100นะ แต่โดยปกติแล้วเราจะไม่ได้ใช้เลเวล100ตลอดนะ เพราะว่า100เนี่ยคือมันแรงมากๆ แล้วตัวเนี้ยแบตเตอรี่เขามีอยู่แค่ 1,100 มิลลิแอมนะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับในเว็บไซต์อ่ะเขาเคลมไว้ที่ 3.5 ชั่วโมง แต่เราไม่รู้นะครับว่า 3.5 ชั่วโมงตัวเนี้ยมันเป็นที่เลเวลไหน ถ้าเป็นที่เลเวล1เนี่ยผมว่าเกิน 3.5 ชั่วโมงก็อยู่ได้นะ เพราะว่าจากที่ผมลองเนี่ยมันอยู่ได้ประมาณ 5 นาที 10 นาทีนะครับสำหรับตัวนี้ที่พยายามใช้ที่เลเวลตัว max สุดของแรงลมนะ โดยตัวเนี้ยข้อที่ผมรู้สึกไม่ค่อยโอเคอีกอย่างหนึ่งก็คือ พอมันใช้ไปนานๆนะเพียงแค่เปิดเลเวล3เนี่ยตรงด้ามตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างร้อนมากๆนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วในต่อมานะในส่วนของแบรนด์ jisulife เนี่ยพอเราใช้ไปสักพักนะครับตัวแรงลมเขาเนี่ยเขาจะปรับมาเหลือ 70 นะจาก 100 แล้วเราก็ต้องมาปรับขึ้นนะครับเป็น 100 ผมลองปรับขึ้นดูจนสุดนะครับแล้วก็ลองปรับไปเรื่อยๆนะตัวเนี้ยแบตอ่ะมันจะอยู่ได้ประมาณเกือบๆ1ชั่วโมงนะในสเปคเขาเคลมไว้ว่า 1-6 ชั่วโมงนะครับเขาเขียนเป็นภาพกว้างนะที่ทดลองใช้ในเลเวล100นะครับมันอยู่ได้ประมาณ 40-50 นาทีเท่านั้นเองสำหรับการ test ของผมนะซึ่งมันก็ตรงตามสเปคนะครับเพราะว่าเขาเขียนเป็นภาพกว้างมาขึ้นอยู่กับระดับแรงลม เพราะว่าถ้าเราใช้ในแรงลมที่ต่ำๆเนี่ยมันก็อยู่ได้นานกว่านี้นะครับส่วนตัวถัดมาตัวนี้เป็นตัวที่โอเคมากๆแบตอึดด้วยนะคือตัวเนี้ยไม่ดับแล้วก็แบตเหลือประมาณ 70% นะครับจาก 100% เหลือ 70% ซึ่ง 1 ชั่วโมงเหลือ 70% เท่ากับว่าถ้าเราเปิดไปเรื่อยๆนะครับมันจะอยู่ได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงผมว่านะตัวเนี้ยเปิดที่แรงลม 100 นะแล้วแรงลม 100 เนี่ยมันเย็นพอๆกับตัวเนี้ยเปิดประมาณ 70 นะแต่ 70 ของตัวเนี้ยคือแรงลมอ่ะมันต้องจี้ๆนะครับตรงเนี้ยพัดลมมันเล็กแต่ตัวเนี้ยพัดลมมันใหญ่ก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าใครที่กำลังมองหาพัดลมมาลองดูคลิปนี้เป็นคลิปที่ช่วยเพื่อนๆตัดสินใจได้นะว่าพัดลมตัวไหนจะตอบโจทย์กับเพื่อนๆคือถ้าเพื่อนๆอยากได้แรงโคตรๆแรงมากๆเนี่ยสองตัวนี้เลยแต่ตัวเนี้ยอย่างที่บอกก็คือมันจะร้อนแล้วก็แบตหมดไวนะครับตัวกลางเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีนะคือทั้งสองตัวเนี้ยผมไม่เจอความร้อนที่เกิดขึ้นเลยนะที่เปิดมาทั้ง 1 ชั่วโมงที่ลอง test มานะครับไม่เจอความร้อนแต่แบตตัวเนี้ยก็หมดไวเพราะว่ามันใช้แรงลมสูงแบตมันเลยหมดไวแต่เวลาใช้จริงเนี่ยทั้งสองตัวเนี้ยผมว่าเราไม่ได้เปิดแรงลมที่ 100 หรอกเราก็เปิดประมาณ 30-40 เนี่ยอยู่ได้นานแน่ๆแต่ลมมันจะแรงแบบแคบๆก็คือตามหน้าใบพัดของมันนะครับแต่มันก็อเนกประสงค์สามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้อีกในความแรงของพัดลมตัวนี้นะต่อมาพัดลมตัวเนี้ยมันเหมาะกับเพื่อนๆที่อยากได้พัดลมที่หน้ากว้างๆแล้วก็แรงลมแรงๆนะมันแรงกว่าตัวในท้องตลาดทั่วไปแน่นอนที่เป็นแบรนด์แบบเปิดเป็นคล้ายๆเหมือนตัวใบพัดเล็กๆแบบที่แบบขายตัวละ100 200เนี่ยตัวเนี้ยแรงกว่าแน่นอนแล้วก็แบตอึดมากๆทั้ง 3 ตัวเนี่ยผมก็ต้องบอกเลยว่าความจุของแบตเตอรี่เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะใช้ได้นานก็คือมันจะไม่เสื่อมสภาพง่ายมันก็จะมีความจุของเขาอ่ะเหมือนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับแต่มันก็จะหมดเร็วหมดช้าขึ้นอยู่กับการใช้งานของเพื่อนๆยังไงแล้วฝากเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะว่าเพื่อนๆเจอปัญหาอะไรบ้างสำหรับ 3 ตัวนี้แล้วก็มีตัวไหนบ้างที่เพื่อนๆใช้งานกันอยู่ยังไงแล้วฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Minimal Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
แล้วก็ต้องขอฝากผู้สนับสนุนช่องเราด้วยนะครับ เป็นร้าน snpmarket นะครับ ใครที่กำลังหาซื้อกล้องเลนส์มือ2นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้ากล้องนะครับ หรือว่าเลนส์มือ2นะครับ สามารถเข้าไปเลือกชมกันได้ที่ร้าน snpmarket นะครับ หรือใครมีกล้องที่ไม่ได้ใช้นะครับ อยากจะขายนะครับ สามารถติดต่อทางร้าน snpmarket เข้าไปได้นะครับ ร้าน snpmarket เนี่ยรับซื้อกล้องเลนส์มือ 1 มือ2นะครับ แล้วก็จำหน่ายกล้องเลนส์มือ2นะครับ ใครที่กำลังหานะครับ สามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่ร้าน snpmarket ครับ แล้วก็อีกหนึ่งร้านนะครับจะเป็นร้าน One Shot Camera นะครับ เป็นร้านที่จำหน่ายอุปกรณ์เสริมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกกันรอยของกล้องนะครับ ตัวอะแดปเตอร์ต่าง่างๆ หรือว่าตัวไฟต่างๆ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว Memory Card นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปเลือกชมกันได้ที่ร้าน One Shot Camera นะครับ จะเป็นร้านที่จำหน่ายตัวอุปกรณ์เสริมของตัวกล้องและเลนส์นะครับ ใครกำลังหาอะไรลองเข้าไปดูได้ที่ร้าน One Shot Camera ด้วยครับ